ดูเลย เสียดายไม่ได้เล่นครับผม อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนเดี๋ยวสิว่าผมตัวกันอีกนะครับเนาะอ่ะแนวทางนะครับแนวทางตัวเปิดรัฐบาลแนวทางประจำวันที่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ รัฐบาลปล่อยยังครับกำลังจะปล่อยครับผมนะฝากแชร์ออกไปด้วยนะฝากแชร์ออกไปด้วยครับหนึ่งแชร์ หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะครับ สำหรับท่านใดที่แชร์แล้ว แชร์สามแชร์พิมพ์เก้าอี้มาสามตัวนะครับ แชร์สามแชร์พิมพ์เก้าอี้มาสามตัวนะครับใครแชร์แล้ว รัฐบาลงวดนี้เดี๋ยวเราจะปังไปด้วยกันเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะปังไปด้วยกันสำหรับ ท่านใดนะครับอยากได้ อยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายด่วนรัฐบาล ไม่จะเป็นสายด่วนรัฐบาลนะครับหรือเลขหมัดเดียวรัฐบาลสามารถเข้าไปรอได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับลิงก์ด้านล่างเป็นลิงก์เดียวนะที่ ทุกคนจะสามารถเข้ากลุ่มได้นะครับคือถ้าพลาดลิงก์นี้ไปคือ สิบสามารถเข้ากลุ่มได้นะครับนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่าง แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลครับตัวเปิดรัฐบาล นะ เลขชุดเราแตกมา อ่าสามชุดแล้วนะครับตัวระวัง สายด่วน แล้วก็หมัดเดียวนะครับเลขชุดของเราแตกมาสามชุด ชุดที่สี่ก็ อ่า ชุดที่สี่ก็เลขทูปนะครับนะแล้วก็ชุดแรกๆนะครับเป็นอ่าสายลูดนะครับสายลูดก็ได้ไปอยู่นะครับ ตัวเปิดครับตัวเปิดฝ่ายแชร์ด้วยครับมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซได้ครับ นะ ทันก็ทันนะทุกคนนะครับจบไลฟ์สดนี้ขออนุญาตลบคลิปนะครับ จบไลฟ์สดนี้ขออนุญาตลบคลิปนะทุกคนจะไม่สามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้ นะครับจะไม่สามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้เป็นอย่างผมคือบอกให้ทุกคนแชร์ ครับแคปไว้นะครับนะแคปไว้นี่ดีที่สุดนะครับแคปไว้ดีที่สุดเลยนะครับเวลาเปิดแนวทางอะไร เราสามารถ เอาโทรศัพท์มาดูย้อนหลังได้นะครับ เปิดเปิดจ้าปัง ปังครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวแรก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครชอบ ในใครยังตามเลขแปดอยู่ ใครยังจะตามเลขแปดกับผม มีไหม <laughs> รัฐบาลงวดสามสิบธันวาสองห้าหกสี่ไหนใครจะตามเลขแปดกับผม ใครจะตามเลขแปดไปกับผมครับนะ อ่ามีแปดแน่นอนนะครับนะ ตัวเปิดนะครับมีแปดแน่นอนบอกเลยนะครับมีแปด ตามไหมอยากตามไหม นะครับ ตามแปดไหม ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะครับยังคิดไม่ออกชอบอยู่ชอบเลขแปดนะ ชอบอยู่ชอบเลขแปด คิดไม่ออกว่าจะตามเลขอะไร มาทางผีพี่น้องนะครับ มาทางนี้ครับอ่าแปดอะไรทุกคนชอบแปดอะไรพิมพ์มาก่อนครับ ช่วงนี้อ่ะช่วงนี้อ่ะเป็นช่วงที่กอบโกย นะ ได้เลขชุดนี้ไปพี่น้อง ไป ยามเบิงลอตเตอรี่เลยนะครับ <laughs> แต่อย่าเอาหลายเด้อมันเป็นมันเป็นเลขคู่แรกนะครับมันเป็นเลขคู่แรกเพิ่งเริ่มต้นนะครับโอ้ยบางคนเห็นเลขตัวเปิดไปใส่เอาซีซีหาใบนะครับซีหาใบเราบ่มีทุน เพื่อที่สิไปแบบ เอาตัวอื่นนะครับค่อยๆนะครับอันนี้ตัวเปิดนะครับตัวเปิดตัวแรก แต่ถามว่างวดนี้ชอบแปดไหมมักครับนะถึงชอบนะครับชอบแปดนะครับชอบมักแปดนี่ผมจะสิให้เลขแปดไปนะครับ แต่เป็นแปดหลังนะ แต่เป็นแปดหลังครับ แปดหลังจ้ะ แปดหลังนะแปดตัวหลังครับแปดตัวหลัง เป็นแปดตัวหลังครับตัวเปิดรัฐบาลสามสิบธันวาสองห้าหกสี่นะครับเป็นแปดตัวหลังครับ แปดตัวหลังนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเหมือนผมไหม ไหมนะครับนะตัวแปดอ่าเลขแปดนะครับเป็นตัวหลังครับคำนวณแล้วนะครับ คำนวณแล้วนะได้เป็นตัวหลังครับ แต่ต่อให้จะได้แปดหลัง ต่อให้จะได้แปดหลังนะครับแต่อยากให้ทุกคนกลับเด่นคือเก่าหันละ <laughs> กลับเด่นคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่า นะครับงวดบางยานี่นะครับโอ้คนตับแตกหลาย ตับแตกเยอะนะ นะครับซื้อเลขบ่กลับตับแตกเห็นหลายได้แล้วนะครับมัน เลขมันลงทุนแค่แบบนิดเดียวอ่ะนะครับเออมันออกมานะครับออกมาเขากลับเหรียญนิดเดียวก็ถือแล้วนะครับ ก็ก็บอกพากันกลับนะครับอันนี้เสียดายแค่เสียดายอีหลีครับ ทุกคนชอบแปดอะไรพิมพ์ขึ้นมาก่อนเดียว นะครับ จะได้รู้นะการที่ทุกคนพิมพ์เลขแปดแปดนั่นแปดนี่ขึ้นมาผมสามารถรู้ ได้เลยว่าเลขคู่ใดสิดังในงวดต่อไปนี่ นะครับ แต่ตัวนี้ดังอยู่แล้วนะ เพราะว่างวดนี้ส่วนส่วนมากคนจะมาตามเลขแปดเยอะ พร้อมยังครับ ทุกคนพร้อมยัง พันสี่ร้อยคนตรงนี้นะครับเอาขึ้นหน่อยเนี่ย <laughs> อ่ะพันสี่ร้อยคนตรงนี้นะครับนะ พันสี่ร้อยคนตรงนี้นะครับ ใครพร้อมรับแนวทางชุดนี้แล้ว จิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้นะครับจิ้มแล้วนะครับทุกคนจะได้สิทธิพิเศษนะครับคือหนึ่งเข้ากลุ่มฟรี นะเข้ากลุ่มฟรีเข้าได้เลยนะครับ นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะ แล้วเราจะมารับแนวทางตัวเปิดไปพร้อมๆกันครับ ได้ทั้งสามห้าทั้งแปดสามครับ ดีใจด้วยนะ นะครับ อ่าเลขบางคู่ผมบอกเลยเลขบางคู่อ่ะ มันก็เล่นไม่ได้นะเออมันมันก็ดังนะครับดังเกินไปแต่เลขอีกบางคู่อ่ะนะครับอ่ะแปดสามเลขแปดสามสามแปดนะ เล่นได้ครับนะเล่นได้ขนาดวันสุดท้ายอ่ะมันยังเล่นได้เลยนะครับเพียงแต่ เพียงแต่เราไม่ชอบแค่นั้นนะครับนะซ้ำเข้าสี่เหลี่ยมพี่น้องนะครับแปดสามสามแปดยังเหลือเยอะนะครับยังเหลือครับ นะเพียงแต่เราไม่ค่อนข้างดังครับ อ่ะพิมพ์พร้อม ขึ้นมาครับทุกคนพิมพ์พร้อมขึ้นมา อ่ะ ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมานะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ปึ๊บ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวหัวหัวปูหัวปูพี่น้องนะครับโอ้ว่ามันรุ่นไพ่นะครับ ว่ามันรุ่นไพ่โอเคนะครับตัวนี้ทุกคนนะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนนะครับเนาะ ได้เลขคู่นี้ไปแล้วนะครับ จับจองลอตเตอรี่ไปก่อนนะครับนะ จับได้ครับจองได้แต่อย่าเยอะนะครับอย่าเยอะเกินงบนะครับ ตามนี้ครับ หกแปดแปดหกโอ้ยเต็มหน้าจอเลย หกแปดแปดหกครับตัวเปิดรัฐบาล งวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ หกแปดแปดหก มันทำไมเป็นคลื่นแบบนี้เนาะ แคปไว้นะแคปไว้นะทุกคน ถ้าผ่านช่วงนี้ไปนะครับผมลบคลิปนะ โอเคครับ หกแปดแปดหกจ้าตัวเปิดรัฐบาลงวดสามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้ออกสามสิบ เนาะใช่ไหม วันนี้รัฐบาลออกสามสิบธันวาใช่ไหมครับ เพราะว่า มันจะ ติดปีใหม่ ใช่ไหม อั้นตลอดเลยหกแปดแปดหกใช่ครับผมรู้ว่ามันต้องอั้นแน่นอนผมรู้ว่ามันต้องดัง นะครับก็เพราะว่ารู้นะครับถึงรีบเอามาให้ นะครับเพราะว่ารู้ครับถึงรีบเอามาให้ หกแปดแปดหกครับ หกแปดแปดหกนะครับตัวเปิดรัฐบาลสามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับท่านใดสนใจเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ปักหมุดนะครับ นะซื้อไปโลดพี่น้องนะซื้อตัวที่มักนะครับซื้อตัวที่มัก นะครับตัวใดมาเขาเขาซื้อได้เมื่อล่ะพี่น้องนะครับ ก็ อ่านะเลขตัวไหนคู่ไหนนะครับต่อให้มันจะ ดังสักแค่ไหนนะครับ นะถ้าเราไม่ชอบนะผมแนะนำไม่ต้องไม่ต้องตาม นะครับแต่ถ้าชอบแล้วนะครับต่อให้มันไม่ดัง ตามไปโลดพี่น้องนะอย่างน้อยเราก็ชอบนะครับเอาความชอบของเรานี่แหละนะ นะครับที่แนวทางผมที่ผมให้ไปนะหลายๆตัวหลายๆคู่นะครับนะ มาจากใจเลยนะครับแล้วก็จากที่ผมคำนวณนะครับจากที่ผมคำนวณนะครับ คำนวณดูแล้วเออมัน คือ คือมันมัน มันอาจจะ อ่าขึ้นขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับ นะมันขึ้นอาจจะขึ้น